สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ 6 ตุลานะครับในคลิปนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่ 4 ก็คือราศีมังกรนะครับหรือคนที่เกิดระหว่าง 16 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับคนที่เกิดในราศีมังกรฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมครับทางเบอร์โทรศัพท์ 0911451591 หรือ ID Line 0911451591 คนที่อยู่ในลัคนาสถิตราศีมังกรก็สามารถที่จะมารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันแต่ก็ให้เอาไว้เป็นแนวทางดูแบบกว้างๆรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเยอะๆนิดนึง มาเริ่มต้นกันกับเรื่องของการงานก่อนสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรในรอบนี้ต้องบอกว่าการงานอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นัก แต่ให้ผลดีกับกลุ่มคนที่อยู่ในงานสีเทาๆนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพวกโต๊ะพนันขันต่อรวมถึงคนที่อยู่ในกลุ่มของขายหวยขายลอตเตอรี่คนที่ทำธุรกิจร้านอาหารประเภทร้านโต้รุ่งอย่างเงี้ยถือว่าโดดเด่นไปได้แต่ถ้าพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปในช่วงปักเนี้ยงานของคนราศีมังกรอาจจะมีเรื่องให้ต้องกังวลใจนิดนึงงานมันหนักและมันเหนื่อยพอสมควรทีเดียวและที่สำคัญยังต้องบอกว่าคนราศีมังกรเองยังเจอคนยุแยงตะแคงรั่วทำให้เวลาผู้หลักผู้ใหญ่จะพูดจะคุยอะไรกับเราเนี่ยก็มักที่จะไว้ตัวซะมากกว่าไม่ค่อยจะเห็นอกเห็นใจเหมือนที่ผ่านมา คนราศีมังกรในรอบนี้พึงต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าเกิดมีการอิจฉาริษยาในที่ทำงานกันเกิดขึ้นในกลุ่มของข้าราชการอันนี้น่ากังวลใจหากแม้นเรามีการทุจริตหรือว่าเกิดการทุจริตในกลุ่มงานที่เราทำอยู่ในราศีมังกรบางคนบางท่านอาจจะต้องพึงระวังเรื่องของการโดนหางเลขไปด้วยนะครับงานในช่วงปักนี้คนราศีมังกรอาจจะต้องหลอมรวมกายใจประสานเป็นหนึ่งนิดนึงเพื่อที่จะให้ผ่านพ้นวิกฤตที่เป็นอยู่แต่พอหลังจากวันที่ 16-17 ไปแล้วคนราศีมังกรก็จะค่อยๆโล่งอกมากยิ่งขึ้นอะไรที่มันติดขัดอยู่ก็จะเริ่มต้นดีขึ้นตามลำดับแต่ในช่วงนี้ เราก็ยังต้องเจอกับอุปสรรคต้องฝ่าฟันกับมรสุมของการทำงานหรือการถูกใส่ความอยู่มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือคนราศีมังกรเป็นคนเข้มแข็งค่อนข้างที่จะสตรองพอสมควรทีเดียวแล้วอย่างหนึ่งคือคนราศีมังกรมีคนช่วยเหลือเพียงแต่ว่าคนที่ช่วยเหลือเนี่ยเหมือนกับว่าบารมีอาจจะไม่ได้เยอะมากบางทีอาจจะเป็นหัวหน้างานหรืออาจจะเป็นผู้ช่วยคอยชี้แนะโน่นนี่นั่นแต่ก็ยังไม่สามารถมีอำนาจมากพอเท่ากับบอสหรือว่าผู้จัดการได้ก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยสุดเราก็ไม่ได้สู้เพียงหัวเดียวกับเทียมลีบนะครับ ในกรณีถ้าคนราศีมังกรท่านใดถ้าอยากจะทำงานพิเศษนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่ถ้าทำเป็นแบบอาชีพเสริมเนี่ยพอทำได้แต่ถ้าจะทำเป็นจริงเป็นจังในรอบปักนี้ชาวราศีมังกรยังไม่ควรทำครับควรจะรอให้ผ่านช่วงวันที่16ตุลาคมนี้ไปก่อนแล้วค่อยเริ่มต้นจะดีที่สุด เรื่องของการงานเอาพอสังเขปประมาณนี้นะครับหากมองเรื่องของอุปสรรคปัญหาคนราศีมังกรการงานในช่วงนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยราบรื่นติดติดขัดขัดเหมือนมีใครสักคนหนึ่งคอยกลั่นแกล้งหรือในกรณีถ้าเราอยู่ในตำแหน่งที่สูงหน่อยก็มักจะถูกเลื่อยขาเก้าอี้รวมถึงมีคนใส่ความก็จะทำให้การงานสะดุดไม่ค่อยราบรื่น ถ้ามองในเรื่องราวของความรักชาวราศีมังกรพึงต้องระมัดระวังเรื่องของรักซ้อนมือที่3หรือแอบมีคนมารักมาชอบ ถ้าใครที่เป็นโสดอยู่ข้อดีตรงที่ว่าเราเป็นโสดไม่ต้องกังวลใจแต่ข้อเสียคือคนโสดก็ต้องระวังเรื่องของคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วมารักมาชอบเราด้วยแต่ถ้าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเป็นคู่สามีภรรยา การงานอาจจะทำให้เราห่างเหินกับคนรักคู่ครองจนเปิดช่องว่างทำให้มีเรื่องของรักซ้อนเข้ามาเกี่ยวพันแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับหากแม้นเราประคับประคองต่อไปได้หรือเข้าใจในกันและกันแล้วค่อยๆพูดค่อยๆคุยทุกอย่างจะผ่านพ้นได้ช่วงประมาณหลังวันที่16ตุลาคมนี้ไปแล้วเหล่านี้จะเป็นอุปสรรคปัญหาอย่างหนึ่งนะครับของคนราศีมังกรแต่โดยรวมก็ต้องบอกว่ายังไม่มีอะไรน่าห่วงมากยังสามารถฟันฝ่าต่อสู้จนได้รับความสำเร็จอยู่นะครับคราวนี้มาต่อกันในเรื่องของการเงินชาวราศีมังกรทางการเงินในรอบปักนี้ตัวเราหากอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินอะไรก็ตาม ดวงชะตายังมีเกณฑ์ทำได้ทำสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ยังพร้อมให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนเวลาเราจะเดินทางไปทำธุรกรรมกับแบงก์ธนาคารซื้อบ้านซื้อรถก็ยังสามารถทำได้นะครับแต่ข้อเสียคนราศีมังกรต้องระมัดระวังเรื่องของเงินเงินทองทองช่วงนี้อย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครรวมถึง call center ด้วยอีกอย่างหนึ่งเวลากดเงินกดทองก็ต้องระวังเรื่องของบัตร ATM ยกเว้นแต่ว่าเรากดแบบไม่ต้องใช้บัตรหรือบางทีอยู่บ้านอยู่ช่องไม่มีใครอยู่ไปทำงานกันบ้านช่องห้องหอก็ต้องล็อกต้องปิดให้เรียบร้อยด้วยเพราะดวงเราเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์ถึงบอกว่าหากเราได้เงินมาอย่าให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้รอให้มันพ้นเดือนตุลาคมนี้ไปก่อนบอกเขาถ้าสมมุติเขาเดือดร้อนญาติพี่น้องต้องการอยากจะหาเงินหาทองให้เราช่วยเหลือเราก็ต้องบอกเขาไปก่อนว่าในช่วงนี้เราก็ติดขัดเหมือนกันถ้าเขาบอกว่าเขาช็อตเราบอกว่าเราไม่เลยตอนนี้ไม่สามารถจะช่วยเหลืออะไรได้ต้องรอในช่วงหลังเดือนตุลาคมไปแล้วให้บอกแบบนี้นะครับเพราะคนราศีมังกรเนี่ยบอกถึงเรื่องของการเงินให้เก็บไว้กับตัวดีที่สุดอย่าไปไว้เนื้อเชื่อใจใครเวลาทำธุรกรรมทางการเงินอะไรก็ตามอย่าให้คนอื่นไปทำแทนเพราะเรามีเกณฑ์โดนโกงสูง ในส่วนของคนที่เป็นหุ้นส่วนทำเป็น partner กันอันนี้พึงต้องระวังด้วยนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องหวาดระแวงถึงขนาดนั้นเพียงแค่อาจจะต้องคอยตรวจสอบบัญชีนิดนึงจะทำให้การเข้าหาการพูดคุยกันเนี่ยมันราบรื่นยิ่งขึ้นไม่ได้มีข้อกินแหนงแคลงใจอะไรกันเป็นประมาณนี้นะครับคนราศีมังกรเนี่ยนอกเหนือจากเงินในระบบที่ทำแล้วสำเร็จแม้จะได้ไม่เยอะแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้ตามที่เราต้องการอยู่เช่นเดียวกันก็ยังมีเรื่องของการเงินอันเกิดขึ้นจากโชคลาภบุญกุศลที่เคยทำไว้ตั้งแต่ภพภูมิก่อนแต่คนราในอันดับที่4ต้องเรียนว่าไม่มีโชคลาภเยอะมากมายนัก อย่างน้อยที่สุดก็ดีที่ว่าเงินโชคลาภที่เราได้มายังส่งผลทำให้การเงินที่ติดติดขัดขัดไม่ค่อยราบรื่นของเราก็ผ่อนผันไปได้บ้างในช่วงระยะเวลาหนึ่งแม้จะเป็นแค่3ตัวหน้า3ตัวท้ายหรืออาจจะเป็น3ตัวบนตรงๆก็เป็นไปได้ก็สุดแท้แต่ว่าบุญทำกรรมแต่งของใครคนราศีมังกรเนี่ยในเรื่องของดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคจริงๆแล้วในงวดวันที่16เนี่ยมีโชคเยอะเพียงแต่ว่ามันมีอุปสรรคปัญหาอันเกิดขึ้นจากเจ้าชะตาไม่มีทรัพย์ไม่มีกำลังในการที่จะซื้อหานั่นเองนะครับหรือบางคนอาจจะอยากซื้ออยากเสี่ยงแต่เผอิญไปหูเบาใจเร็วไปหน่อยได้ยินคนโน้นพูดอย่างนี้ก็ไปตามเขาสุดท้ายตัวเองที่มีเลขอยู่แล้วก็ไม่ได้ซื้อสุดท้ายโดนกินไปหรือเลขที่เราคิดจะซื้อมันก็ออกมาตรงๆแต่เราไม่ได้ซื้อไปซื้อเลขของคนอื่นก็จะออกมาในรูปแบบนี้ครับ แต่คนราศีมังกรเองเนี่ยก็ต้องมีพื้นฐานเกิดขึ้นจากบุญกุศลที่เราสั่งสมมาไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันชาติหากแม้นเราเป็นผู้ที่ทรงอยู่ในพรหมวิหารทั้งสี่หรือหมั่นเข้าวัดทำบุญสวดมนต์ไหว้พระภาวนาอยู่เป็นประจำบุญกุศลตรงนี้ก็จะนำพาให้ชาวราศีมังกรเนี่ยมีเรื่องของโชคลาภแวะเวียนมาถึงแน่นอน ในกรณีถ้าอยากจะทำบุญเสริมดวงสำหรับท่านใดที่ยังรู้สึกว่าบุญกุศลที่เรามีในงวดนี้มันบางเบาเหลือเกินอยากจะเสริมบุญเสริมบารมีนิดหน่อยทำแบบนี้ครับก็คือการร่วมบุญซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ถวายบริจาคให้กับโรงพยาบาลสงฆ์ บริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างอาคารผู้ป่วยทั้งนอกทั้งในหรือว่ากระทั่งเราจะร่วมบุญสร้างรถเข็นผู้ป่วยหรือรถฉุกเฉินก็ได้ทั้งหมดตามโรงพยาบาลต่างๆตามกำลังศรัทธา ร่วมบุญสร้างอุปกรณ์เก็บกักน้ำให้กับวัดวาอารามต่างๆที่ขาดแคลนหรือเราจะถวายบริจาคปัจจัยเป็นบำรุงค่าน้ำค่าไฟก็ได้เช่นเดียวกันสุดท้ายก็คือหมั่นสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาตามโอกาสตามเวลาที่เรามีในวันศีลวันพระก็ถือศีลแปดตั้งแต่ช่วง 6 โมงเย็นไปจนกระทั่งถึง 6 โมงเช้าก็ทำได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นคนราศีมังกรก็ลองหมั่นทำตรงนี้ดูบุญกุศลจะนำพาให้เราเนี่ยก้าวข้ามพ้นวิกฤตที่เป็นอยู่รวมถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆได้เพราะฉะนั้นอย่าประมาทแม้ในบุญเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับ เมื่อชาวราศีมังกรเนี่ยทำบุญเสริมดวงแล้วก็อยากจะสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไหนอย่างไรบ้าง ในรอบปักนี้ทิศมงคลของคนราศีมังกรก็คือทิศเหนือและตะวันออกท่านใดที่อยู่ในสองทิศนี้ก็สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในทิศที่เราอยู่ได้เลยแต่ถ้าใครที่อยากจะมาสักการะบูชาพระปางประจำราศีเกิดของชาวราศีมังกรอาจจะต้องดันด้นมาไกลนิดหนึ่งก็คือที่วัดพระแก้วก็คือองค์พระแก้วมรกตอันนี้เป็นอันดับแรกที่คนราศีมังกรพึงหาโอกาสไปสักการะบูชาเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลอันเป็นพระปางประจำวันเกิดพระคู่บ้านคู่เมืองของไทยเราเลยนะครับหรือจะไปกราบองค์หลวงพ่อทันใจขอโชคขอลาภก็ได้รวมถึงองค์หลวงพ่อโสธรหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อโตวัดม่วงก็ได้สุดท้ายคนราศีมังกรในกรณีถ้าเป็นสายมูแนะนำองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาหรือองค์ปู่นิชปานนาคราชที่วัดสักใหญ่นนทบุรีแล้วก็แวะเข้าไปกราบองค์หลวงพ่อโตที่วัดแก้วฟ้าก็จะนำพาเรื่องของการเงินโชคลาภมาถึงคนราศีมังกรด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เหล่านี้จะเป็นเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนราศีมังกรในกรณีถ้าต้องการอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นประมาณนี้เมื่อเราทำบุญแล้วสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้เราอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ในงวดนี้ทำอย่างไรบ้างมีดังนี้ครับสำหรับทิศมงคลนำโชคเมื่อสักครู่ผมเรียนไปแล้วก็คือเหนือกับตะวันออกนะครับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผิวขาวท้วมนิดนึงอายุเนี่ยไม่เกิน40ปีคนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศตะวันออกแต่ถ้าเป็นแผงประจำคนราศีมังกรซื้อได้ทั้งสองทิศกรณีถ้าจะซื้อกับขาจรให้เน้นซื้อทางทิศตะวันออกทิศเดียว แต่ถ้าเป็นแผงประจำได้ทั้งสองทิศแล้วก็ควรจะเน้นวันที่เวลาสถานที่รวมถึงคนขายเป็นผู้หญิงผิวขาวท้วมอายุไม่เกิน40ปีด้วยจะส่งผลให้การเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ เลขมงคลนำโชคคนราศีมังกรมีอยู่ด้วยกัน5ตัวก็คือเลข1เลข3เลข4เลข6แล้วก็เลข8ครับวันที่8วันที่9วันที่11 13 14และวันที่16สำหรับเวลา 8:13 น. 10:48 น. 16:19 น.และเวลา 18:48 น.ท่านใดสะดวกตรงไหนช่วงเวลาใดก็ลองเสี่ยงได้เลยส่วนสถานที่ที่คนราศีมังกรเวลาเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แล้วเนี่ยมักจะมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จก็คือท่าน้ำท่าเทียบเรือหรือแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำต่างๆเช่นตลาดน้ำก็ได้เช่นเดียวกันหน้ากองสลากก็ได้หน้าธนาคารและที่สุดท้ายก็คือปั๊มน้ำมันแหล่งพักรถต่างๆเวลาเราเดินทางไปไหว้พระไปทำบุญแล้วแวะพักข้างทางเข้าปั๊มอาจจะทานข้าวหรืออาจจะเข้าห้องน้ำคนราศีมังกรก็ลองมองหาดาวคู่มิตรแบบนี้ดูนะครับในทิศทั้งสองก็คือเหนือหรือตะวันออกแต่ถ้าเราเดินทางไปทางทิศเหนืออยู่แล้วไปทางภาคเหนืออยู่แล้วซื้อตรงไหนก็ได้นะครับก็จะทำให้การเสี่ยงโชคเนี่ยเป็นไปในทางที่ดี เหล่านี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆเป็นแนวทางให้ศึกษากันแต่อย่าไปยึดติดขนาดนั้นนะครับกับคนเกิดราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่4กับผมหมอกิจ Surely สำหรับวันนี้ก็คงจะขอยุติลงปงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผมหมอกิจ Surely ซึ่งเป็นดวงของเราโดยตรงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ID Line 091 145 1591 หรือโทรศัพท์ 091 1591 รวมถึงแฟนเพจ Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละครับราศีมังกรลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ